เปลวไฟที่ปลายเทียนตอนที่ 17 โดยวริษฐา ดึกมากแล้วปรางน้องรักของพี่ คืนนี้พี่ขอให้สิทธิ์ของความเป็นพี่สาวบังคับน้องไม่ให้ไปยืนตากลมที่ระเบียงชมจันทร์เหมือนทุกๆคืน แต่ปรางต้องทานยาแล้วนอน พี่จะคอยเฝ้าจนกว่าปรางหลับ พี่ถึงจะทิ้งตัวลงนอน คุณน้ำผึ้งออกคำสั่งเสียงเข้ม อย่างขนาดเสียงเข้มๆแล้วนะ คนฟังยังรู้ว่าแสนอ่อนหวานสักเพียงใดใบหน้าที่ซีดเซียวขาวเหมือนกระดาษของมะปราง จึงมองดูมีสีเลือดขึ้นมาบ้าง คงเป็นอย่างที่หลายๆคนมักพูดกัน พอจิตใจสบาย ร่างก็พลอยสบายขึ้นตามไปด้วย ซ้ำริมฝีปากบางงามสีชมพูของมะปราง ยังส่งรอยยิ้มที่แสนหวานพิมพ์ใจให้แก่คุณน้ำผึ้งเสียอีก จนคุณน้ำผึ้งต้องเผลอเอื้อมมือไปหยิกที่แก้มขาวนวลนั่นอย่างแผ่วเบาด้วยรักและสงสาร โถ พี่พึ่งคะนอนเถอะนะคะ ปรางไม่ดื้อกับพี่พึ่งหรอกค่ะ ให้ปรางนอนปรางก็จะนอน อีกอย่างปรางทานยาไปแล้ว ปรางคงหลับยาวเลยค่ะ อย่าห่วงปรางเลยนะคะ ปรางจะพยายามหักใจ ลืมพี่เขา ไม่นึกถึงพี่เขา พี่พึ่งไม่เห็นนะคะ แม้รูปถ่ายของพี่เขาที่ส่งมาทางไลน์ปรางยังลบทิ้งไปจนหมดแล้ว เพราะปรางอยากลืมค่ะ มะปรางบอกเสียงอ่อนเศร้า คุณน้ำผึ้งจึงยิ้มอย่างเต็มหน้า คงจริงที่มะปรางพูด มะปรางคงกำลังพยายามทำใจลืมดร.คทาวุฒิจริง ก็แม้แต่ในเครื่องโทรศัพท์ที่เคยมีรูปภาพของดร.คทาวุฒิ มะปรางยังกล้าใจเด็ดลบทิ้งไปจนหมดสิ้นแล้ว คงอยากลืมดร.คทาวุฒิจริงดั่งปากพูด จ้ะ ถ้าปรางของพี่ทำได้อย่างที่ปากพูด ปรางจะกลายเป็นคนที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เก่งมากๆๆจ้ะน้องรักของพี่ งั้นพี่นอนละ พูดจบคุณน้ำผึ้งก็ทิ้งกายลงนอนเคียงข้างกับมะปราง บนเตียงนอนใหญ่ที่เคยใช้นอนคู่กับมะปราง น้องสาวต่างสายเลือดด้วยกันมานานนับแรมปี พอศีรษะของคุณน้ำผึ้งถึงหมอน ดวงตาก็ปิดสนิทลงและหลับไปในไม่ช้า ดุจเดียวกับมะปรางที่ความจริงแล้วเจ้าหล่อนเกือบหลับไปก่อนคุณน้ำผึ้งเสียอีก ก็ด้วยเพราะยาโรคหัวใจมันออกฤทธิ์นั่นเอง ยาที่ต้องการให้คนที่เป็นโรคหัวใจได้นอนหลับพักผ่อนมากๆนั่นเอง เพียงหลับไปดวงจิตของมะปรางก็ลอยละล่องหวนกลับไปยังอดีตชาติในทันที คล้ายกับว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดร่ำร้องให้เจ้าหล่อนต้องหวนกลับมายังเรือนไทยหลังใหญ่ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ร่างบอบบางของมะปรางหรืออีกในก็คือคุณดาวเรือง ยังคงนั่งทอดสายตาไปยังกลางแม่น้ำที่บัดนี้น้ำนิ่งไม่ไหลเหมือนทุกครั้ง แม้สายน้ำยังหยุดสงบนิ่ง ร่างบางที่อยู่ในชุดโจงกระเบนสีม่วงเข้ม ห่มสบายสีม่วงขับผิวที่ขาวนวลให้ต้องขาวมากยิ่งขึ้น เครื่องประดับนับแต่ใบหูที่มีต่างหูห้อยระยะ สร้อยคอทองคำเส้นใหญ่ๆ เข็มขัดทองคำที่คาดอยู่กับเอวบาง ได้ลุกขึ้นยืนแล้วก้าวไปยืนที่หัวสะพาน ด้วยท่าทางที่หม่นเศร้า เป็นไงยะนางดาวเรืองผัวไม่รัก ไม่เคยมาหาที่เรือน เลยต้องมาคอยชะเง้อแลตามองหาหนุ่มๆที่พายเรือผ่านไป ใช่หรือไม่ยะ เสียงแหลมๆของคุณเพ็ญจันทร์ดังขึ้นทางด้านหลังของคุณดาวเรืองเจ้าหล่อนหันขวับไปยังเสียงนั่นและเห็นร่างบางที่อยู่ในชุดโจงกระเบนสีเขียวและห่มสบายสีส้มยิ้มสยะยิ้มให้แก่คุณดาวเรืองแล้วกอดอกก้าวตรงมายังคุณดาวเรือง คุณดาวเรืองไม่อยากใส่ใจใดๆต่อผู้ที่กำชัยชนะอย่างคุณเพ็ญจันทร์ได้ครอบครองทั้งตัวและหัวใจของคุณหลวงกิรเดชแล้วยังมาหยามหัวใจคุณดาวเรืองที่เจ็บช้ำอยู่ก่อนหน้าให้ต้องเจ็บระบมมากยิ่งขึ้นเจ้าหล่อนพยายามหลบกายเดินหนีไปเสียทางอื่นแต่ร่างบางของคุณเพ็ญจันทร์ก็กลับก้าวเข้ามายืนขวางคุณดาวเรืองไว้จ้องมองใบหน้าคุณดาวเรืองด้วยในตาที่ขุ่นเขียวริมฝีปากบิดเบี้ยวด้วยความคลั่งแค้นทรวง จริงอยู่ที่คุณเพ็ญจันทร์ได้รับชัยชนะได้ครอบครองทั้งตัวและหัวใจของคุณหลวงกิรเดชแล้วก็จริงแต่ความจริงมันคือความเจ็บปวดที่คุณเพ็ญจันทร์ต้องคอยแอบซ่อนไว้นั่นก็คือความรักที่ได้จากคุณหลวงกิรเดชหาใช่สิ่งที่ควรภาคภูมิใจไม่เพราะเป็นความรักที่ได้มาด้วยมนต์เสน่ห์ที่จริงแล้วคุณเพ็ญจันทร์ก็ยังปรารถนาความรักที่บริสุทธิ์ไร้มนต์เสน่ห์แต่อย่างไรเพราะคุณหลวงกิรเดชไม่รักหล่อนหล่อนเหมือนโดนคุณหลวงกิรเดชบีบบังคับให้ต้องทำเช่นนี้กับเขาต่างหากฉะนั้นแล้วคุณหลวงกิรเดชเองก็ผิดตรงที่ไม่รักหล่อนแต่แรกจนหล่อนต้องทำในสิ่งที่ผิดๆอยู่เช่นนี้ รู้ว่าเรื่องการทำเสน่ห์ต่อสามีถือเป็นสิ่งที่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองอีกด้วยโทษยังร้ายแรงถึงกับตัดหัวประหารชีวิตเชียว นั่นจะเดินหลบหนีหน้าไปไหนหรือยะนางดาวเรืองคุณเพ็ญจันทร์หรืออีกในก็คือโขมพัฒน์ตวาดแวดพลางยกมือขึ้นกระชากเส้นผมของคุณดาวเรืองจนร่างบางล้มลงอยู่กับพื้น คุณพี่ไม่มีสิทธิ์มาทำกับอีฉันเยี่ยงนี้นะเจ้าคะคุณดาวเรืองเอ่ยเสียงอ่อนละห้อยดวงหน้างามเปลี่ยนไปด้วยแววโศกดวงตาสวยคู่นั้นเศร้าเหลือที่จะเศร้าหัวใจอ่อนๆพานน้อยใจคุณหลวงกิรเดชมากยิ่งขึ้นเพราะเขาคนเดียวที่ทำให้ชีวิตของเจ้าหล่อนต้องอับปางลงเยี่ยงนี้ก็คนที่เคยรักเคยทนุถนอมเอาใจเจ้าหล่อนสารพัดอย่างแล้วจู่ๆเขาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปราวกับเป็นคนละคน ทำไมข้าจะไม่มีสิทธิ์ทำกับเอ็งเยี่ยงนี้เล่านางดาวเรืองในเมื่อข้าคือเมียพระราชทานและยังเป็นเมียที่คุณพี่รักมากยิ่งกว่าผู้ใด คุณเพ็ญจันทร์กระชากเสียงพูดใบหน้างามยิ้มระรื่นดวงตาเหี้ยมโหดไม่คำนึงสักนิดที่คุณหลวงกิรเดชรักหลงหล่อนอยู่ในเวลานี้ด้วยเพราะเหตุอันใดเสน่ห์ยาแฝดที่หล่อนบีบบังคับให้นางอาบพาไปพบกับแม่หมอจวงแล้วทำเสน่ห์ให้คุณหลวงกิรเดชรักหลงใช่เพียงแต่คุณเพ็ญจันทร์ไม่สำนึกดอกนะหากแต่ปรารถนาลืมไปเสียด้วยซ้ำเพราะเมื่อใดที่หัวใจเผลอกระหวัดไปว่าคุณหลวงกิรเดชรักหลงหล่อนก็เพราะมนต์เสน่ห์ต่างหากหล่อนปรารถนาให้คุณหลวงกิรเดชรักหล่อนด้วยหัวใจแท้จริงจากเขาแต่เพราะไม่เป็นไปตามที่ใจปรารถนาเมื่อไม่รักกันแล้วก็ต้องทำทุกอย่างให้เขารักไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องได้เขามาด้วยกลและหากไม่ได้ด้วยกลก็ต้องได้ด้วยคาถา แน่ใจหรือเจ้าคะที่คุณพี่เพนพูดขึ้นมานะเจ้าค่ะคุณดาวเรืองเถียงทั้งน้ำตายังอาบหน้านวลแน่สิงั้นข้าจะกล้าพูดหรือว่าคุณพี่รักข้าแต่เพียงผู้เดียวคุณเพ็ญจันทร์ยังคงโต้ตอบด้วยน้ำเสียงแหลมๆอย่างขุ่นใจดวงตาจิกมองจ้องใบหน้างามของคุณดาวเรืองอย่างสุดแค้นหน้าอย่างนี้ใบหน้างามหวานดวงตาสวยสุดจึงที่มีทั้งแววหวานปนเศร้าปลายจมูกโด่งงดงามกว่านางใดๆริมฝีปากบางงามสีชมพูงามปานนางฟ้านางสวรรค์เยี่ยงนี้นี่เอง คุณหลวงกิรเดชจึงรักหลงโดยไม่ต้องพึ่งเสน่หยาแฝดแต่อย่างไรคุณเพ็ญจันทร์ครุ่นคิดอย่างเจ็บใจถึงชังต่อคุณดาวเรืองที่เปรียบประหนึ่งศัตรูหัวใจแต่ทว่าหล่อนก็ยังไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่าคุณดาวเรืองงามจริง มีจริงเพราะคุณพี่เพนทำเสน่ห์ต่อคุณพี่ดอกเจ้าค่ะคุณดาวเรืองยังคงเถียงต่อไปอีกอย่างมั่นใจเพราะเชื่อมั่นจากปากของนางอาบนางทาสที่ครั้งหนึ่งก็ยังเคยเป็นเมียคนหนึ่งของคุณหลวงกิรเดชมาก่อนคนหนึ่งด้วยเยี่ยงกัน ไม่จริงไม่จริงไม่จริงคุณพี่รักข้าเพราะข้าเป็นเมียที่ดีเมียพระราชทานเมียที่สวยที่สุดคนหนึ่งของคุณพี่ คุณเพ็ญจันทร์ยิ่งแผดเสียงดังสนั่นจ้องมองใบหน้างามของคุณดาวเรืองราวกับแม่เสือร้ายที่พร้อมจะขย่ำเหยื่อจนถึงขนาดนี้แล้วคุณพี่ยังกล้าพูดคำเท็จอีกหรือเจ้าคะใครๆต่างรู้กันทั้งเรือแล้วว่าคุณพี่เพนทำเสน่ห์ให้คุณหลวงกิรเดชรักหลงจนไม่อาจเป็นทำการใดๆแล้วเฝ้ารักเฝ้าหลงเฝ้าหึงหวงแต่คุณพี่เพนนะเจ้าค่ะคุณพี่เพนคงยังไม่ทราบกระมังว่าอาบเที่ยวโพลธนาเรื่องที่คุณพี่เพนทำเสน่ห์ไปทั่วคุ้งน้ำไปแล้วเจ้าค่ะคุณดาวเรืองพูดไปตามความจริงที่เกิดขึ้นมาแล้วบนเรือนของท่านเจ้าพระยามหาเสนากับคุณหญิงบัวแย้มซึ่งเป็นบิดามารดาของคุณหลวงกิรเดชคุณเพ็ญจันทร์ถึงกับยืนนิ่งตัวแข็งหากสองมือกำแน่นจนเหงื่อซึมดวงตาแข็งกร้าวริมฝีปากเริ่มบิดเบี้ยวอย่างพยายามระงับอารมณ์โกรธต่อเมื่อไม่อาจระงับได้หล่อนจึงยกสองเท้าขึ้นซอยและกระทืบพื้นกระดานที่ศาลาหน้าเรือนไทยดังโครมโครมโดยที่ไม่รู้สึกอับอายต่อสายตาบ่าวไพร่ในเรือนที่ต่างแอบมองมาตามเสียงกรีดร้องและเสียงกระทืบพื้นกระดานศาลาท่าน้ำหน้าเรือนไทยไม่เว้นกระทั่งผู้คนที่ต้องพายเรือผ่านไปมาที่แม่น้ำเจ้าพระยาต่างจ้องมองร่างที่ซอยเท้าอย่างคนบ้าคลั่งของคุณเพ็ญจันทร์ด้วยแววตาที่สมเพชเวทนาหากแต่ความสมเพชเวทนาหาใช่มีต่อคุณเพ็ญจันทร์ดอกเพียงไปตกอยู่กับคุณหลวงกิรเดชเสียมากกว่ารูปงามรวยทรัพย์ชาติกำเนิดสูงส่งแต่กลับมีภรรยาที่มีนิสัยไม่ต่างไปจากบ่าวไพร่ในเรือนหรือลางทีบรรดาบ่าวไพร่อาจมีนิสัยที่งามยิ่งกว่าคุณเพ็ญจันทร์เสียอีกไม่จริงไม่จริงไม่จริงคุณเพ็ญจันทร์ยังคงกรีดเสียงโหยหวนคร่ำครวญราวกับเป็นเสียงผีเปรตที่ร้องขอส่วนบุญและดังสนั่นไปทั่วจวบจนกระทั่งเรือแจวที่มีไอ้ดำเป็นผู้พายเรือได้นำเรือมาหยุดที่หัวสะพานจากนั้นร่างสูงเป็นสง่าของคุณหลวงกิรเดชก็ได้ก้าวขึ้นมาจากเรือในขณะที่ไอ้ดำได้ผูกเชือกจากหัวเรือไว้กับหัวสะพานเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากนั้นไอ้ดำก็รีบเดินหน้าตั้งหลบหนีเหตุการณ์ที่ไม่สู้ดีนักจากการแสดงของคุณเพ็ญจันทร์ในเพลานี้ น้องเพนเป็นอะไรไปหรือน้อง เหตุใดจึงมาเอะอะโวยวายที่ศาลาท่าน้ำให้เป็นที่อับอายต่อสายตาผู้คนหรือบ่าวไพร่ในเรือนถึงเพียงนี้ คุณหลวงกีรเดชรีบสาวเท้ายาวๆแล้วก้าวเข้ามาโอบประคองร่างบางของคุณเพ็ญจันทร์ไว้แนบกับอกของเขาด้วยแรงของมนต์เสน่ห์อีดาวเรืองเจ้าค่ะคุณพี่มันด่าน้องแล้วมันก็ยังผลักร่างน้องให้ล้มลงไปที่พื้นอีกด้วยเจ้าค่ะน้องเจ็บเจ้าค่ะน้องก็สุดแสนทำดีกับมันแต่มันยังเนรคุณน้องเสียอีกเจ้าค่ะคุณเพ็ญจันทร์ทอดเสียงอ่อนหวานฟ้องคุณหลวงกิรเดชอย่างไม่ตรงความเป็นจริงทั้งที่ร่างงามของคุณดาวเรืองยังคงอยู่กับพื้นศาลาท่าน้ำและตัวของคุณเพ็ญจันทร์เองยังคงยืนเกาะแขนคุณหลวงกิรเดชไว้แนบแน่นราวกับชะนีที่กำลังโหนอยู่กับกิ่งไม้ทุกอย่างยืนยันด้วยการกระทำทุกอย่างหากแต่คุณเพ็ญจันทร์ยังกล้าเอ่ยคำเท็จเป็นคำโตๆคุณดาวเรืองจึงกัดริมฝีปากนิ่งอย่างเจ็บใจอีกทั้งปรารถนารู้ใจของคุณหลวงกิรเดชอีกด้วยว่าเจอคำเท็จเป็นคำโตๆเยี่ยงนี้เขาจะเป็นเยี่ยงไรยังหลงไหลอยู่ในคำลวงของคุณเพ็ญจันทร์หรือไม่ นางดาวเรืองนี่เอ็งกล้ามาทำกับน้องเพนของข้าถึงเพียงนี้เชียวหรือข้านี่ไม่น่าโง่ไปคว้าคนยิ่งเอ็งขึ้นมาเป็นเมียเสียจริงข้าละอับอายผู้คนยิ่งนักที่มีเมียเยี่ยงเอ็งคุณหลวงกิรเดชตะคอกเสียงเข้มดวงตาที่จ้องมองใบหน้างามของคุณดาวเรืองทั้งเกลียดโกรธขยะแขยงโดยที่หาเหตุไม่พบโกรธเกลียดขยะแขยงก็เพื่อเอาใจคุณเพ็ญจันทร์ด้วยในเวลานี้แล้วหากคุณเพ็ญจันทร์ชี้นกและบอกว่าไม้คุณหลวงกิรเดชก็เชื่อหรือแม้ชี้ไม้และบอกว่าเป็นนกคุณหลวงกิรเดชก็ยังเห็นเป็นดังนั้นเขาเชื่อในทุกๆคำที่หลุดออกมาจากปากของคุณเพ็ญจันทร์ คุณดาวเรืองนั่งก้มหน้าปล่อยหยาดน้ำตาให้รินไหลลงมาที่ตักนี่กระมังที่เขาว่าเป็นคนที่โดนเสน่ห์จากผู้หญิงเหมือนคนวิกลจริตไร้ซึ่งความเป็นตัวตนของตนเองไม่ว่าเขานั้นจะต้องมนต์เสน่ห์หรือไม่คุณดาวเรืองก็ได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วก่อนกัดฟันอธิษฐานอยู่กับใจหากชาติหน้ามีจริงน้องก็จะไม่ขอเจอกับคุณพี่แม้เพียงเงา คุณพี่เจ้าขาอย่าไปใส่ใจอีนางดาวเรืองมันเลยเจ้าค่ะปล่อยมันไปน้องไม่ถือโทษมันแล้วเจ้าค่ะเห็นไหมเจ้าค่ะคุณพี่น้องมากไปด้วยเมตตาต่อมันสักเพียงใดแต่อีนางดาวเรืองมันยังกล้าเนรคุณน้องเสียอีกคุณพี่ต้องเกลียดมันนะเจ้าค่ะอย่าแม้ไปมองหน้ามันเทียวน้องละชังหน้ามันยิ่งนักคุณเพ็ญจันทร์ยังคงจีบปากจีบคอทอดเสียงอ่อนเสียงหวานท่าทางสะดิดสะดิ้งออดอ้อนคุณหลวงกิรเดชอีกคราวนี้อีกฝ่ายกลับยิ่งโกรธเกลียดคุณดาวเรืองมากยิ่งขึ้นหลงเชื่อในวาจาเท็จของคุณเพ็ญจันทร์ เห็นไหมนางดาวเรืองน้องเพนของข้าดีต่อเองมากเพียงใดเองก็จงสำนึกในพระคุณเมียข้าบ้างคุณหลวงกิรเดชตะคอกเสียงเข้มดวงตาคู่คมที่เคยอ่อนหวานมีแววอาทรต่อคุณดาวเรืองมาตลอดหากแต่บัดนี้ร่องรอยแห่งความอาทรกลับหายไปอย่างไร้สิ้นเยื่อขาดใย มีเพียงความชิงชังขยะแขยง ยิ่งคุณหลวงกิรเดชแสดงอาการชิงชังต่อคุณดาวเรืองมากเท่าไหร่ ใจที่เฝ้าอธิษฐานไม่ขอเจอเขาอีกแม้แต่เงายิ่งสะท้อนอยู่กับหัวใจของคุณดาวเรืองคุณพี่เจ้าขาช่วยพาน้องขึ้นเรือนทีสิเจ้าคะน้องไม่ปรารถนาอยู่ดูหน้านางดาวเรืองอีกแล้วยิ่งเห็นหน้าก็ยิ่งชังหน้าของมันเจ้าค่ะคุณเพ็ญจันทร์ออดอ้อนเสียงอ่อนเสียงหวานใบหน้ายังคงระรื่นลอยเด่นไปมาริมฝีปากก็ยังคงยิ้มไม่หุบปากคุณหลวงกิรเดชจึงยิ้มอย่างอ่อนโยนให้แก่หล่อนก่อนเอ่ยเสียงอ่อนหวานขึ้นมาไปสิจ้าน้องเพนพี่เองก็ไม่ปรารถนาอยู่เห็นหน้านางดาวเรืองด้วยเยี่ยงกันชังหน้ามันยิ่งกว่าชังหมาใต้ถุนเรือนเสียอีกพูดจบคุณหลวงกิรเดชจึงโอบกอดประคับประคองร่างบางของคุณเพ็ญจันทร์ให้ก้าวไปกับเขาก่อนก้าวจากไปคุณเพ็ญจันทร์ก็ยังเสแสร้งทำเดินเป็นเตะขาของคุณดาวเรืองที่ยังคงนั่งอยู่กับพื้นศาลาท่าน้ำนั้นแล้วหันไปสยะยิ้มให้อย่างสาสะแก่ใจ ดวงตาคู่สวยหวานปนโศกของคุณดาวเรืองจึงได้แต่เหม่อมองไปยังร่างของคุณหลวงกิรเดชกับคุณเพ็ญจันทร์ที่โอบกอดประคับประคองกันไปยังกระไดเรือนด้วยทุกข์ทรมานใจ ยิ่งเจ็บมากยิ่งทุกข์มากคุณดาวเรืองก็ยิ่งอธิษฐานด้วยความช้ำใจที่ไม่ปรารถนาขอเจอกับคุณหลวงกิรเดชแม้เพียงเงาในภพชาติต่อๆไป คอนโดของเอลลี่ที่อเมริกาบัดนี้ได้มีร่างบางนุ่งกระโปรงสั้นนั่งไขว่ห้างอยู่ตรงหน้าของเอลลี่ใบหน้าของหญิงสาวผู้นี้เปี่ยมไปด้วยความบูดบึ้งยุ่งเหยิงเหมือนไปทะเลาะกับคนทั้งโลกมายิ้มบ้างสิคะคุณนายเก๋นับแต่ที่แกก้าวเข้ามาภายในห้องของฉันแกก็เอาแต่นั่งหน้างำหน้างอเหมือนเที่ยวไปทะเลาะกับคนทั้งโลกมาแล้วนะเอลลี่เอ่ยหยอกล้อเสียงอ่อนเสียงหวานหากแต่คนที่ถูกหยอกกลับไม่พึงใจจึงหันขวับจ้องมองหน้าเอลลี่เหมือนจะฉีกเนื้อของเอลลี่มาเป็นชิ้นๆและโยนให้สุนัขกินในข้อหาที่ไม่รู้ใจ ทำไมต้องยิ้มด้วยระยะเยลี่คนมีความทุกข์เนี่ยมันยิ้มไม่ออกนะ คมพัฒน์กระแทกเสียงดวงตากลมโตยังคงไม่ละทิ้งความขุ่นข้องใจเจ็บใจแค้นใจมาจากสามีก็ตรงที่เขาไม่รู้ใจซ้ำมาพบเพื่อนรักเพื่อนรักไม่รู้ใจหล่อนเสียอีกเสียแรงที่สู้อุตส่าห์ชุบเลี้ยงมาตั้งนานสักนิดยังอ่านใจอ่านความรู้สึกหล่อนไม่ถูกเสียอีก อ้าวมีความทุกข์อยู่หรอกหรือมิน่าเป็นไปได้นะน่ามีความสุขเสียมากกว่าวันก่อนยังน่าระรื่นหัวเราะเสียงใสดังแบบสนั่นฟ้าลงดินน่ะแล้วทำไมวันนี้ถึงทุกข์ซะล่ะเอลลี่ถามเสียงอ่อนหวาน อยากส่งยิ้มที่แสนหวานให้อยู่เหมือนกันแต่เกรงๆอำนาจบารมีเงินที่ขมพัฒน์คอยช่วยเหลือในยามตกอับจึงได้แต่ทำหน้างงๆใช่วันก่อนฉันก็มีความสุขแต่วันนี้ฉันมีความทุกข์แล้วแกรู้ไหมเยลี่ว่าอะไรที่ทำให้ฉันต้องทุกข์แบบนี้ คมพัฒน์ถามเสียงอ่อนลงดวงตาเริ่มหม่นลงอย่างใช้ความคิดเอลลี่ส่ายหน้าก่อนย้อนคำ ไม่รู้หรอกถ้าแกไม่บอกฉันว่าแกทุกข์เรื่องอะไรน่ะ ก็เพราะคุณวุฒิสิคุณวุฒิสร้างความทุกข์ใจให้ฉันอีกแล้วไม่รู้ว่าฉันไปสร้างกรรมเวรอะไรไว้นักหนาแต่ชาติปางใดๆกันชาตินี้จึงต้องมีแต่ทุกข์ คมพัฒน์ตัดพ้อในชีวิตของหล่อนเอง คุณวุฒิเอ๊ะเขาทำอะไรไม่ถูกใจแกอีกเหรอก็ไปทำเสน่ห์มาแล้วแล้วคุณวุฒิก็สุดแสนรักสุดแสนหลงแกแล้วนี่ยังมีปัญหาอะไรอีกเหรอเอลลี่ถามอย่างตรงไปตรงมาหากแต่คำตรงๆจากอีกฝ่ายกลับเป็นดั่งคมมีดที่ปักกลางอกของคมพัฒน์หล่อนจึงหันขวับจ้องมองหน้าเอลลี่อย่างแค้นๆนี่เอลลี่ฉันเคยพูดกับแกมาหลายครั้งแล้วใช่ไหมทำไมไม่รู้จักจำคำว่าทำเสน่ห์นะฉันไม่ชอบมันเหมือนว่าฉันไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีความดีงามอะไรเลยที่จะทำให้ผัวรักต้องเอามนต์เสน่ห์เข้ามาช่วย คมพัฒน์ตวาดแวดคราวนี้เอลลี่ก้มหน้านิ่งแต่อดแอบนินทาในใจไม่ได้ก็หรือไม่จริงหรือไงที่ผัวไม่รักซ้ำยังไปรักคนอื่นมากกว่าจนต้องแอบไปทำเสน่ห์ผัวนั่นไงคมพัฒน์เอ๋ยนางหน้าโง่หน้าด้านทำเสน่ห์ผัวเอลลี่แอบนินทาคมพัฒน์ในใจและเผลอยิ้มออกมาจนคมพัฒน์ต้องรู้สึก เยลี่แกสมน้ำหน้าฉันใช่ไหมแกถึงแอบยิ้มเย้ยฉันแบบนั้นคมพัฒน์ตวาดแวดคราวนี้เอลลี่จึงพยายามปรับสีหน้าให้เป็นเวทนาต่อคมพัฒน์แล้วกลั้นใจก่อนเอ่ยเสียงแผ่วออกมาเอางี้ก็แล้วกันนะยายเก๋ยายคุณนายเก๋แกมีปัญหาอะไรกับคุณวุฒิอีกก็ว่ามาเอลลี่เสแสร้งท่อเสียงอ่อนเศร้า ไอ้เรื่องรักเรื่องหลงเนี่ยเขายังเหมือนเดิมแต่เรื่องบนเตียงนี่สิเขาขาดไปเยอะสิ้นคำสารภาพที่ออกมาจากหัวใจของคมพัฒน์คราวนี้เอลลี่ถึงกับกลั้นหัวเราะไม่อยู่จนต้องอ้าปากกว้างส่งเสียงหัวเราะออกมาดังๆนี่เอลลี่หุบปากทำส่งเสียงหัวเราะดังๆน่ะไม่เกรงใจข้างห้องบ้างเลยหรือนี่ที่นี่น่ะคอนโดประเทศอเมริกานี่ยะไม่ใช่บ้านนอกคอกนาของแกที่มีแต่วัวควายเดินอยู่กลางทุ่งน่ะเอลลี่หยุดเสียงหัวเราะแทบไม่ทันเหมือนทุกครั้งที่เอลลี่ทำสิ่งที่ไม่ต้องใจของคมพัฒน์เป็นต้องโดนคมพัฒน์ทวงบุญคุณขึ้นมาทันทีถึงไม่ทวงกันตรงๆแต่ทางอ้อมมันก็เจ็บไม่น้อยไปเหมือนกันเอลลี่เองก็เป็นคนคนหนึ่งที่ปรารถนาลืมอดีตที่แสนทุกข์ทรมานของหล่อนแต่คมพัฒน์ก็ช่างขยันคุยเขี่ยเสียจริงเรื่องที่ทำให้คนอื่นต้องเจ็บช้ำหัวใจคมพัฒน์เก่งนักเยลี่ฉันอยากพบไอ้วิชัยมันอีกน่ะสิ้นคำจากคมพัฒน์เอลลี่ถึงกับสะดุ้งคมพัฒน์นึกอะไรขึ้นมาน่ะถึงต้องการพบคู่ขาเก่งอย่างไอ้วิชัยไอ้ผู้ใหญ่บ้านสุดชั่วแห่งบ้านตาคลีไอ้ผู้ชายที่สุดแสนเลวคนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่หน้าสี่เหลี่ยมพูดจาไม่เคยตรงกับความเป็นจริงเก่งกับผู้หญิงหากมีลูกบ้านที่เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวแล้วไอ้วิชัยยิ่งแผ่อำนาจบารมีอย่างเต็มกำลังจนแม้เสื้อแสงที่สวมใส่อยู่ยังแทบขาดซ้ำยังมีอาชีพเสริมตรงที่ชอบตบทรัพย์จากทุกๆคนที่คิดว่าโง่กว่าตนเองก็คงลืมตัวอีกว่ายังมีอาชีพขายหวยอยู่เหมือนเดิมก่อนที่จะเข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านนั่นเองและด้วยนิสัยที่เลวๆของอวิชัยนี่แหละที่ทำให้ไม่สามารถอยู่ที่บ้านเกิดของตนเองได้ทั้งตอนที่อยู่บ้านเกิดที่ตาคลีก็ยังมีบุญวาสนาได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแต่ที่ได้เป็นก็ด้วยใช้เงินจากนางเมียพิการช่วยซื้อเสียงจากชาวบ้านจึงได้มาครั้นได้ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านมาแล้วไอ้วิชัยก็ยังคงชั่วซ้ำยังชั่วร้ายมากยิ่งขึ้นไปก็ตรงที่แอบมีสัมพันธ์สวาทกับโคมพัฒน์ที่แอบรู้จักกันทาง Facebook จากนั้นโคมพัฒน์ก็บินไปหาผู้ใหญ่บ้านบ้ากามอย่างไอ้วิชัยอยู่เป็นประจำจนนางเมียพิการขาเป๋ของไอ้วิชัยจับได้ โขมพัฒน์จึงยุติการขึ้นเครื่องบินไปเสพสุขกับผู้ใหญ่บ้านที่มีชื่อว่าไอ้วิชัยไอ้ผู้ใหญ่บ้านสุดแสนชั่วร้ายหมู่ที่19ตำบลตาคลีอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เอลลี่จำได้แม่นยำก็เพราะทุกครั้งโขมพัฒน์มักพาเอลลี่ร่วมเดินทางไปด้วยเพื่อปกป้องไม่ให้ใครต่อใครสงสัยโดยเฉพาะดร.คฑาวุธนั่นเอง ยายเก๋แกอย่าพูดนะว่าแกจะบินไปหาไอ้วิชัยไอ้ผู้ใหญ่บ้านชั่วๆเร็วๆตัวนั้นน่ะ อันนี้ฉันขอเรียกมันเป็นตัวไปเลยนะอันที่จริงแล้วอย่างไอ้วิชัยมันไม่น่าได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเลยมันน่าโดนไล่ออกนะอย่างไอ้วิชัยนะถ้ายังคิดจะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านมันต้องไปอบรมผู้ใหญ่บ้านอีกสัก50ปีถึงค่อยก้าวเข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านอีกครั้ง หรือถ้าจะให้ดีไปกว่านี้ต้องส่งมันไปอยู่กับแม่ซื้อสักพักนึงแล้วค่อยหาโอกาสเข้ามาซื้อเสียงใหม่ด้วยแบมือขอเงินจากอีเป๋เมียนรกของมันมาซื้อเสียง พูดจบเอลลี่ก็ปล่อยเสียงหัวเราะดังสนั่นอีกครั้งแต่โขมพัฒน์ไม่สนุกด้วยหล่อนจึงตวาดแวดเสียงขุ่นออกมาดังๆหุบปากเดี๋ยวนี้นะยายลี่แล้วแกก็เตรียมตัวบินไปตาคลีกับฉันฉันจะไปหาไอ้วิชัยมันถึงมันจะมีใบหน้าที่แสนอุบาทชาติชั่วนิสัยเลวต่ำช้ายิ่งเสียกว่านักโทษที่ต้องคดีประหารและยังมีเมียแสนชั่วอย่างอีเป๋แต่วิชัยมันก็ยังเร้าใจฉันมากเสียกว่าคุณวุฒิของฉันเป็นไหนคมพัฒน์เอ่ยไปถึงไอ้ผู้ใหญ่บ้านชั่วที่ชื่อไอ้วิชัยที่มีทั้งชื่นชมและด่าทุกคำแต่หากฟังดีๆแล้วคำชมก็ไม่ต่างไปจากคำด่าอยู่ดีนั่นแหละก็คนอย่างไอ้วิชัยมันก็ไม่มีอะไรที่ดีเหลือให้ใครต่อใครได้ชื่นชมอยู่แล้วนี่นะ ยิ่งมีเมียพิการขาเป๋ซึ่งเหมาะสมกันราวกับผีเน่าลงผุด้วยแล้วยิ่งพากันสร้างแต่ความชั่วความเลวจนแม้ขนาดญาติพี่น้องของนายวิชัยเองอย่างลุงส่งยังไม่ปรารถนาพบเจอไอ้วิชัยกับอีเป๋แม้เพียงเงาลุงส่งมักพูดอยู่บ่อยๆว่าตอนที่ไอ้วิชัยมันยังครองตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านอยู่หากไม่มีธุระจำเป็นจริงๆแล้วลุงส่งก็ไม่ปรารถนาไปเจอมันสองตัวผัวเมียนรกคู่นั้นด้วยเช่นกันไอ้วิชัยผู้ใหญ่บ้านแสนชั่วอีเป๋นรกเมียของมันและเชื่อว่าจะมีเพียงอีเป๋นรกที่เป็นเมียคู่ใจของไอ้วิชัยหรอกนะแต่ยังมีไอ้เทพหรือมีชื่อเล่นว่าไอ้โกะที่มีความเลวไม่น้อยไปกว่ากันเอลลี่ชังหน้าสัตว์สามตนนี้เป็นอย่างมากชังจนไม่อาจใช้คำว่ามนุษย์กับทั้งสามตัวได้เอลลี่ยังเจ็บแค้นใจอยู่อย่างมากเมื่อหวนคิดไปถึงตอนที่อยู่บ้านตาคลีเพราะบ้านนอกไม่มีน้ำประปาใช้จึงต้องขุดน้ำบาดาลมาใช้กันและผู้ดูแลก็คือไอ้เทพหรือไอ้โกะไอ้เทพไอ้คนที่ไม่น่าชื่อเทพน่าชื่อสัตว์เสียมากกว่าได้ใช้อำนาจที่มีเพียงน้อยนิดของมันจดค่าน้ำบาดาลที่บ้านเอลลี่อย่างมหาโหดทั้งที่เอลลี่ก็ไม่ได้อยู่บ้านแต่มาอยู่ที่อเมริกากับโขมพัฒน์นานแล้วบ้านไม่มีคนอยู่ แต่ไอ้เทพหรือไอ้สัตว์นรกน่าจะสมควรมากกว่าได้จดค่าน้ำแบบชนิดที่ว่าแพงจนเจ้าของบ้านล่มจมไปนั่นแหละค่าน้ำแพงแต่บ้านไม่มีคนอยู่เอลลี่จึงแจ้งต่อไอ้ผู้ใหญ่ชั่วอย่างไอ้วิชัย แทนที่ไอ้วิชัยจะเป็นกลางโดยการตรวจสอบหาสาเหตุว่าเหตุใดค่าน้ำจึงแพงทั้งที่บ้านไม่มีคนอยู่ก็คงเป็นเพราะสันดานชั่วๆและไร้สมองของไอ้วิชัยนั่นเองจึงรวมหัวกับไอ้เทพหรือไอ้โกะไอ้สัตว์นรกตัดมิเตอร์น้ำบ้านเอลลี่เสียนี่จึงเป็นจุดแค้นที่เอลลี่เกลียดไอ้วิชัยผู้ใหญ่บ้านชั่วไอ้เทพหรือไอ้สัตว์นรกชั่วและอีเปนรกเมียของไอ้ผู้ใหญ่บ้านวิชัยชั่วเป็นนักหนา ไอ้วิชัยไอ้ผู้ใหญ่บ้านสุดชั่วใช่ว่ามันนั้นจะชั่วแต่เพียงอย่างเดียวมันยังโง่สมองกลวงเสียอีกหวนไปถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นเอลลี่ยังอดยิ้มคนเดียวไม่ได้หากไอ้วิชัยมันไม่โง่จริงไม่สมองกลวงจริงแล้วมันคงไม่พูดให้เอลลี่ด่ามันต่อหน้าต่อตาตำรวจได้หรอกก็ด้วยคำพูดที่คล้ายขับไล่เอลลี่ออกไปจากหมู่บ้านตาคลีนั่นเองทำไมไม่หาซื้อบ้านที่อื่นอยู่ซะเลยมาทำไมที่ตาคลีนี่สิ้นคำแบบโง่ๆสมองกลวงๆของไอ้วิชัย เอลลี่จึงสวนกลับในทันทีต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียอีกด้วยกูมาบ้านของกูกูไม่ได้ไปเหยียบหัวใครสักหน่อยคราวนี้ไอ้วิชัยไอ้ผู้ใหญ่บ้านสุดชั่วชั่วโง่ถึงกับยืนนิ่งไม่เอ่ยอะไรออกมาอีกคงกลัวโดนเอลลี่ด่าต่อหน้าตำรวจอีกนั่นแหละ ถึงแม้เอลลี่จะชังหน้าไอ้วิชัยผู้ใหญ่บ้านสุดชั่วสุดโง่แห่งบ้านตาคลีกับอีเป๋นรกเมียของมันและไอ้เทพหรือไอ้สัตว์นรกมากสักเพียงใดแต่ด้วยคำบัญชาจากคมพัฒน์แล้วเอลลี่ก็จำใจก้มหน้าทำตามคำขอของคมพัฒน์ในทุกๆคำ ทั้งที่ใจของเอลลี่เองก็อยากค้านด้วยรู้อยู่แก่ใจว่าการที่คมพัฒน์ทำเสน่ห์ดร.คทาวุฒินั้นแล้วคมพัฒน์ต้องเป็นภรรยาที่ดีของดร.คทาวุฒิห้ามแม้ความคิดนอกใจเขาเพราะจะทำให้มนต์เสน่ห์ที่แม่หมอจวงทำให้นั้นจะสูญสลายไปทีละน้อยทีละน้อยจนที่สุดสิ้นมนต์เสน่ห์ที่กระทำมาเมื่อมนต์เสน่ห์แห่งรักจบสิ้นลงความชังจึงเข้ามาแทนที่ให้คมพัฒน์ต้องเจ็บปวดหัวใจอีกครั้งและครั้งนี้ยังยาวนานนานอย่างที่ไม่อาจเรียกร้องความรักจากดร.คทาวุฒิกลับคืนมาได้อีกเลยหรือต่อให้แม่หมอจวงเข้ามาช่วยอีกสักร้อยพันครั้งโอกาสนั้นก็จะไม่หวนคืนมาได้อีกเลย เมื่อห้ามปรามใดๆต่อกันไม่ได้แล้วเพราะขมพัฒน์ดื้อไม่ยอมฟังเสียงใครเตือนก็คงถือว่าตนเองเป็นดั่งน้ำเต็มแก้วนั่นเองเมื่อคิดเช่นนั้นก็คงต้องปล่อยไปตามความคิดและความปรารถนาของคมพัฒน์นั่นแหละค่ะเอลลี่คิดคิดอย่างสะใจ